จะว่าไปแล้วการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของบุคคลธรรมดาหรือว่าประชาชนภายในประเทศนะครับถ้าไม่ได้มีกฎหมายระบุเป็นข้อห้ามหรือว่าห้ามแสดงออก แต่บางคนแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีพแล้วก็ยังมีการแสดงออกทางการเมืองในลักษณะที่เกิดอาการร้อนรนหรือว่าหัวร้อนจนเกินไป เช่นคำพูดในภาพที่หนึ่งนี้ที่บอกว่า แต่ดิฉันคาดหวังจริงๆในเมื่อทั้งปีทั้งชาติคุณแทบจะไม่เคยเข้าสภาอยู่แล้ว การอภิปรายไม่ไว้วางใจแถมมีคุณคนเดียวด้วยเขาอภิปรายคุณคนเดียวดิฉันคาดหวังว่านายกต้องอยู่ตลอดอันนี้เป็นความคิดเห็นของบุคคลในภาพที่หนึ่งนี้ ที่เธอถูกศาลรัฐธรรมนูญถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพครับ แต่เธอแสดงออกมาเหมือนกับว่าเป็นอะไรดี อันนี้ฝากให้พิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับ ประเด็นที่เราน่าวิเคราะห์กันก็คือประโยคในบรรทัดที่สองนี้ที่บอกว่าในเมื่อทั้งปีทั้งชาติคุณแทบจะไม่เคยเข้าสภาแล้ว การอภิปรายไม่ไว้วางใจแถมมีคุณคนเดียวด้วยนี่ครับ คือจะพูดไปแล้วถ้าจำกันไม่ผิดนะครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารนี้ไม่ได้เป็นสสครับ ทีนี้หน้าที่ในสภานั้นคือเป็นหน้าที่ของสสเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินายกรัฐมนตรีถ้าพูดง่ายๆก็คือมีหน้าที่ฝ่ายบริหารครับเป็นผู้บริหาร การประชุมสสหรือว่าการประชุมสภาจริงๆแล้วมันเป็นอำนาจหน้าที่ของสสหรือว่าสภา หรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติที่จะประชุมกันพิจารณากฎหมายตรากฎหมายแต่นายกรัฐมนตรีนั้นมีหน้าที่ในการบริหารครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นผู้บริหาร จำเป็นไหมที่นายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารจะต้องเข้าสภา อันนี้ฝากเป็นพิจารณาข้อพิจารณากันนะครับส่วนใครบางคนแม้ว่าเป็นสสแต่ก็ไม่ทำหน้าที่สสโดดร่ม ไม่ประชุมสภาอยู่บ่อยๆนั่นแหละผมว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือการแสดงออกทางการเมืองของคุณช่อพรรณิกาวานิชนี้เหมือนกับว่าร้อนรนจนเกินเหตุนะครับทั้งๆที่คุณเธอก็ไม่ได้เป็น ส่วนหนึ่งส่วนใดของพรรคประชาชนเลยเพราะว่า ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพแล้วแต่รู้สึกว่าเธอ มีอิทธิพลหรือว่าชี้แนวทางอะไรต่างๆมีอิทธิพลเหนือครอบงำพรรคประชาชนซะอย่างนั้นล่ะครับ ถึงขั้นว่าออกมาชี้นิ้วด่า ว่านายกรัฐมนตรีทั้งร้อยทั้ง พันปีทั้งชาตินี่ครับทั้งชาติทั้งอะไรต่างๆตามบรรทัดที่สองที่